สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักไอเทมยอดฮิตสำหรับคุณสุภาพบุรุษในยุคนี้ครับ ไอเทมนี้มีชื่อว่า Safari Jacket ครับ Safari Jacket มีจุดกำเนิดมาจากอะไร มีจุดประสงค์ในการใช้งานยังไง และทุกวันนี้สุภาพบุรุษอย่างเราใส่มันยังไง เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ
Theater.
ยินดีต้อนรับกลับสู่ SVN BESPOKE Channel นะครับคุณสุภาพบุรุษวันนี้เราจะมาทำความรู้จัก Safari Jacket กันครับ เรียกว่าเป็นไอเทมยอดฮิตสำหรับคุณสุภาพบุรุษในยุคนี้เลยนะครับ แล้วก็เป็นไอเทมโปรดของผมด้วยนะครับ ใส่บ่อยมากเลย ชื่อของ Safari Jacket นั้นเป็นที่คุ้นหูมาตั้งแต่ปีคศ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ครับคุณสุภาพบุรุษ แต่จริงแล้วครับ Inspiration หรือจุดเริ่มต้นของมันนะมีมาก่อนหน้านั้นสัก สามสิบ ปีครับ คศประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ ยุคนั้นเป็นยุคที่อังกฤษครับเข้าไปตั้งฐานทัพที่ South Africa ครับ ซึ่งเป็นประเทศที่ค่อนข้างร้อนอบอ้าวเนาะ คนอังกฤษก็อาจจะไม่ชินกับอากาศนะครับ ดังนั้นแล้วครับเขาก็ต้องการให้ troops ทหารของเขาเนี่ยมีเครื่องนุ่มห่มยูนิฟอร์มที่มันระบายอากาศดีคล่องตัวเหมาะกับสภาพอากาศของ South Africa ครับ นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นของ khaki uniform ครับ character หลักๆของ khaki uniform ครับก็จะมีกระเป๋า สี่ ใบที่เขาเรียกว่า Bellow Pocket เนาะ Bellow Pocket ภาษาไทยนี่ผมไม่แน่ใจ แต่ถ้าเป็นภาษาช่างที่เราใช้กันเนี่ยเราจะเรียกว่ากระเป๋าย่าม สี่ ใบนะครับ ซึ่งจะเอาไว้ของได้ค่อนข้างเยอะนะครับ มี belt นะครับ มีอินทนูในช่วงแรกๆเนาะ ก็จะเหมาะกับสภาพอากาศที่ที่เราอยู่ในแอฟริกานะครับ ที่ยังไม่เจริญมากนักนะครับ แล้วก็อากาศค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวนะครับ คุณสมบัติหลักๆของ Safari Jacket สี่ ข้อในยุคเริ่มต้นมีดังนี้ครับ ข้อแรกครับสำคัญที่สุดเลยคือเนื้อผ้าครับ เนื้อผ้าเนี่ยจะต้อง breathable มีอากาศถ่ายเท มีอากาศหมุนเวียนได้ดีนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็มักจะทำมาจาก cotton ครับในยุคแรกเพื่อที่จะใช้งานได้จริงเนาะในป่าอย่างเงี้ยนะครับ ข้อที่สองครับช่วงปกอย่างที่ผมใส่อยู่นี้ครับก็จะมีปกที่ค่อนข้างกว้างใหญ่คอใหญ่คอล่าใหญ่หน่อยเพื่อที่มันจะได้ซิทอยู่บนบนคอบนบ่าเราได้ดี และมี space ช่วงนี้ที่อ้าออกครับเพื่อให้มันมี air flow มีอากาศถ่ายเทนะครับ ข้อที่ สาม จะมี belt นะครับเพื่อที่ว่าเวลาเราเดินในป่า มันจะได้secure ทุกอย่างเข้าไว้ด้วยกันไม่มีอะไรหลุดไม่มีอะไรหล่นไปนะครับ และข้อสุดท้ายข้อที่ สี่ ครับ จะต้องมีกระเป๋าเยอะนิดนึงครับ ก็จะเรียกว่าจะมีสี่ bellow pocket นะครับ สี่ ที่ตรงนี้ สอง อก สอง ที่ตรงเอว สอง นะครับ ก็สมัยก่อนเขาก็จะเอาไว้ใส่พวกกล้องส่องทางไกล ใส่มีดนะครับ ใส่กระสุนปืน อาจจะใส่ซิก้า ใส่เข็มทิศ ก็จะมีประมาณนี้ครับ คุณสมบัติ สี่ ข้อ ด้วยภาพลักษณ์ของ Safari Jacket ที่ดูมีความแข็งแรง มีความเป็นผู้ชายสูงนะครับ และยังสื่อถึงการเดินทางการผจญภัย เราก็เดากันได้ไม่ยากครับว่า Safari Jacket เนี่ยก็ได้รับความนิยมมาก ๆ เมื่อฮอลลีวูดเนี่ยเอาไปใส่ในหนังภาพยนตร์มากมายในยุคประมาณคศ หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ นะครับ แม้กระทั่งเจมส์บอนด์ในสมัยก่อนอย่างโรเจอร์มัวร์ก็ยังใส่นะครับ เรามาดูตัวอย่าง สอง ท่านหลักๆ ที่ใส่แล้วดูสวยมากๆเลยครับ คนแรกเป็นใครไปไม่ได้ครับ Prince Charles ครับ ไม่ว่าจะใส่อะไรก็สวยทั้งนั้นครับ ดูลุค Safari Jacket ของท่านครับ และคนที่ สอง ครับ คนนี้เราเรียกเขาว่า King of Safari Jacket เลยครับ คนนี้ก็คืออดีตสายลับ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ในดวงใจของคุณพ่อผมเลย คนนี้โรเจอร์มัวร์ครับ มีฉากที่ถ่ายในเมืองไทยด้วยนะครับตัวนี้ ตอนนี้คุณสุภาพบุรุษอาจจะสงสัยแล้วใช่ไหมครับว่าทุกวันเนี่ยเขายังใส่ safari jacket กันอยู่ไหม ยังมีคนมาตัดมาซื้อ safari jacket กันอยู่ไหม ผมบอกได้เลยว่าเยอะกว่าสมัยก่อนด้วยซ้ำไปครับ safari jacket ทุกวันนี้ครับจะมีความน่าสนใจและความหลากหลายในตัวเนื้อผ้ามากกว่าสมัยก่อนครับ สมัยก่อนเนี่ยอาจจะเป็น cotton เป็นหลักเนาะ แล้วก็มีลินินนะครับ ซึ่ง cotton ลินินเนี่ยเป็น base อยู่แล้วเนาะ เพราะว่ามันมีการระบายอากาศได้ดี ทุกวันนี้มีการประยุกต์ใช้ในหลาย ๆ เนื้อผ้าครับ อย่างที่ผมให้ดูนี้ก็จะเป็นผ้าวูกับลินินผสมกันครับ ได้ texture ของลินิน แต่ไม่ยับเพราะว่ามีวูผสมนะครับ ยังมีเป็นผ้าทวีดใช้ในอากาศหนาวด้วย มี corduroy หรือลูกฟูกอย่างที่ผมใส่อยู่อย่างนี้ครับ ก็ค่อนข้างหลากหลายนะ ผมว่ามัน adapt ได้ค่อนข้างเยอะนะครับในทุกวันนี้ ความอเนกประสงค์ของ Safari Jacket ทำให้มันได้รับความนิยมมากในทุกๆวันนี้ครับ เราจะใส่มันเป็น sartorial look ครับ กับเสื้อเชิ้ตผูกไทดูมีความ formal ขึ้นมาหน่อยครับ หรือเราจะใส่มันเป็น streetwear ก็ยังได้นะครับ ใส่กับเสื้อยืด กางเกงชีโน่รองเท้าผ้าใบ โดยส่วนตัวสำหรับผมและคุณสุภาพบุรุษหลาย ๆ ท่านผมเชื่อเลยครับว่า Safari Jacket เนี่ยเป็นแจ็คเก็ตที่อเนกประสงค์ไปแล้วครับในทุก ๆ วันนี้ครับ เเราใส่มันในเวลานั่งห้องแอร์อากาศหนาวๆครับใส่คลุมเร็วๆ เพื่อจะเข้าประชุม หรือว่าอย่างตัวผมเนี่ยจะชอบมากเลยเวลาใส่เดินทางนะครับขึ้นเครื่องบินเนี่ยจากสมัยก่อนเนาะเราเคยใส่แบบอะไรอะกระสุน ใส่พวกเอ่อ binocular ใส่พวกเข็มทิศเดี๋ยวนี้เราก็จะมาใส่เป็นเอ่อ power bank เป็นพาสปอร์ตเป็นเงินเป็นปากกาอะไรแทน ดังนั้นแล้วมันมีความอเนกประสงค์มากเลยครับ มันได้ transform ตัวของมันเองครับ จากที่เป็นเหมือน hunting jacket นะครับหรือ jungle jacket เนี่ยกลายมาเป็นเหมือนแบบ travel jacket ไปแล้วนะครับในความคิดของผมครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเป็นไอเทมที่ผมเรียกว่าผมขาดไม่ได้เลยนะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าคุณสุภาพบุรุษหลาย ๆ ท่านที่มี Safari Jacket อยู่ก็น่าจะชอบเหมือน ๆ กันครับ หากคุณสุภาพบุรุษท่านไหนที่ยังไม่เคยมี Safari Jacket เลยผมแนะนำว่าลองสักตัวครับ ผมเชื่อและมั่นใจแน่นอนว่าคุณจะติดใจในความอเนกประสงค์และความ stylish ของมันครับ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณสุภาพบุรุษกับไอเทมที่เราเลือกมาให้ในวันนี้ครับ เป็น timeless piece จริง ๆ นะครับ ได้พิสูจน์กาลเวลากว่า ร้อย ปีมาแล้วครับ ว่าทุกวันนี้ก็ยัง relevant ยังใส่ในชีวิตประจำวันได้อยู่เลยนะครับ หากคุณชอบคอนเทนต์ประมาณนี้หรืออยากให้เราทำคอนเทนต์อะไร คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แล้วพบกันครับ